พี่น้องเขาเป็นทหารที่3นะครับมีความพร้อมแล้วนะครับ พี่น้องนะครับเขาเป็นทหารที่3นะครับ โดยการนำของท่านดาบตำรวจผู้กระจรนะครับสุนพรหมนะครับ ใส่บริการเมฆสีทอง ช่องแดงโลกช่องสีเขียวโบกสวัสดิ์ คอยทีมงานดาบตำรวจขจรสุนพรหม บวกเมฆสีทองจงโชคดี3 2 1 ไป ที่เลย
เอาลุ้นมากจังหวัดมาได้หลงได้เลยผู้กระจร คุณพงษ์ ได้คุณแม่มาของนี่ล่ะ
รีบขยับนะครับรีบขยับบังไฟขอฐานนะครับรีบขยับเลย
ทำไมไม่สืบราคาทำไมไม่สืบ
ฝั่งหนึ่งขึ้นฝั่งหนึ่งต่อเลยนะครับติดๆเลยครับติดๆเลย
ขยับครับขยับเลยครับเดิน เหลือเวลาอีก10 นาที ตีบังต่อไป สู่ฐานแล้วมีโอกาสได้จุด
ตั้งไปทาง
ถอยหลังนั้นไม่มีโอกาส
ดีนะมันล็อก
น้ำหางของฐานครับ
นี่ไปนู่น
ดาบตำรวจ ผู้ประจร
คุณพงษ์
สุดร่มนะครับ
อ๋อนู่นสราชวงศ์เราขึ้น กันไฟเต็มบ้าง
จับตาแล้วหัวหน้า อายุนะขยับเข้าไปเลยฐาน 10 นาทีท่านมาเลย
เขามาเสียบ อาจารย์แกบอกว่า
ปลายทางเป็นจังใดนะครับมองมีใครหูใครเห็นนะครับ แต่นำตัวจังหวะหลายกันผ่านแล้วนะครับ
ผ่านทุกบ้าง
จากไปก็หาตลอดนะครับ
มาเสียบราคาต่ำ ปล่อย
อึดอัดนะครับ บ่เห็นยอดเห็นข้อเลยอึดอัดนะครับ หายากที่เราท่านให้มันเห็น
ขยับตามฐานว่านั้นขึ้นเลยนะครับ ฐานสามไปแล้วครับพี่น้องครับฐานสองก็เตรียมกัน สุดท้ายอยู่นี่
ว่ามีสองกล้อง ยังไม่โผล่เลย อีกนาน
สายไหลน้ำมาแล้วครับเป่าดีเป่าดี
140
ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆนะครับส่งขึ้นไปครับลงมาไกลครับลงมาไกลไปเลยครับ อย่าให้มันตับลงมาครับเห็นน้ำกันครับตอนนี้แค่กล้องอยู่นะครับ นิ่งเบา
หางแถวหาแถวควันนี่แหละ
สูง
ควันมันขึ้นนี่แหละ สายออกสายๆ
170พันไปครับ เห็ดจะรอจะรออยู่สายทางงานมาบัดเลย
สุดท้ายแล้วดิสุดท้ายแล้วไปไปไป
นี่การตูฝ่ามือในการหันดากของเราเนี่ยผมคงต้องไปเห็นเลยนะครับ ดากบานเพอเวอร์นะครับ เราก็บอกแบบบานๆละ
จากคือสิ่งใหญ่แต่เนาะ
หันหัวมาด้านขวาครับหันซ้ายมาเนี่ย เบาดีเบาดี โอ้ย20 บาทก็เอาแล้วเพราะเดี๋ยวมาหาปลาแดกกันทันมาเนี่ย210
จักอยู่ไส
คะแนนผ่านไปครับ210 บาทผ่านไปพอหลงสว่างครับ
มีสี่บั้ง
220 บาทผ่านไป ด้านลงสามไม่ซี่เนี่ย
เหลือหลายบ้างอยู่
นี่ พี่น้องสังเกตนะ
ยันประเทศไทยบ่
เมฆขาวๆลอยไปหาไปด้านขวานะครับ
ยันประเทศไทย
กลุ่มเมฆขาวๆลอยไปลอยตัวไปเรื่อย20 บาทเอาตัวค่าขนมมาขึ้นดอก
ใช่
ปูปลาทางต่ำแต่นี่คือบังไฟอยู่ไก่ผู้ไร
อันนี้เห็นทายเห็นระบบนวด
ฮะเบิ่งกันครับ
คันแนมทันก็เห็นอยู่ครับ ซูมถึงอยู่
ผมจะคอยโอ้ยยิ่งกันเลยนะครับ
เห็นช่องบาวันฟันหลอแน่นอนของเราเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะใช้ซองตัวนี้คือกันล่ะ
270 บาทผ่านไปครับ
คันแนมอันนี้บ่เห็น บ่ทันต้องแนมนำกล้องตัวนี้
งองูถูกทุกข้อจอจานจ่ายซะ
ว่าแจ้งเห็นฮอด บั้งไฟโอ้ย
อืม
เห็นฮอดเสียกฟาง
โอ้ถ้าเป็นกล้องระดับที่เขาถ่ายโทรทัศน์
บาวันฟันหลอ
290 บาทผ่านไปครับ ดำแดงๆเป็นสายรองรับที่นั่นเลยเป็นตำแหน่งหางนะครับ
ตามมาลงมา
อาจารย์เลื่อน รายละเอียดฐานจุดที่2ต่อเลยครับ
ฐานจุดที่สองนี่คือหัวแก้วหัวแหวนของท่าน
โอ้ยใจเลย
ครับพี่ใจครับ
มีคนสี
โชคอำนวยทรัพย์เพิ่มพูนจากบ้านแจ้ง ลูกชายสุดที่รักครับ คุณสายัน วางแสงคุณชนัน
เมากล้อง
ทิดาวางแสง จุดถวายขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองนะลูกนะ ในธุรกิจค้าข้าวหรือว่าพี่น้องที่เขามีน้ำก็ไปขายเพิ่นเด้อ ครับในฐานสุขที่สองอยู่ใกล้เอง
ก้อนกลมๆนะครับลูกรถกลมๆบางๆ 350ผ่านไปครับ
ครับพี่น้องครับ โอ้โห
ผ่านนวลขวางตัวอยู่เดี๋ยวเป็นยุค่าสูงขึ้นไปครับ เริ่มแต่ปลายยุค่าต้นสูงครับ
บอกแล้วจุด
ยังคงทำเวลา ถึงทางครับ โยกระดับครับสุดท้าย ครบเป็นที่เรียบร้อยครับดาบตำรวจผู้ขจรนะครับ ดาบตำรวจผู้ขจรสุดพรหมครับ ร่วมกับทีมงานเมฆสีทองครับทำยอดบริจาคได้375 บาท
375